โอเคโย่สวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็อยู่ในเกม Minecraft ใน mod ซอมบี้พาราไซ หรือเปล่านะ ฮะ นะครับตอนนี้ผมอยู่ใน ฐานทัพใต้ดินนะครับ อ่า อ่าเฮือแหลก อ๋อแหลกแหลกแหลก อยู่ประเทศอเมริกาเนาะ เนี่ย เมืองที่ล่มสลายด้วย เชื้อโรค นะครับ อ่ะน้ำแข็ง หลอนเลย เก็บขยะนะ ผมก็ได้อ่ะ ผมก็น่าใช้ที่เนี้ย ที่จะชีวิตรอดนะ เอ้ยอ่า อย่างมืด โอเคเก็บ อ่ามีเสื้อ โถงว่าทำไม ไอ้กล่อง เอาสับเข้ามาทำไมเนี่ย โอ้โอ้หนักหนัก อ๋อ อ๋อมียา กล่องชาวบ้าน คือแหลก จริง แล้วก็ผมก็จะเล่นนะฮะ แล้วก็เอออาอาอาแหลกแหลก น้ำ เออ <laughs> คนไหน คือเป็นระเบิดนี่ฮานะ เพิ่มผมเต้กันนะฮาร์ดคอร์ด้วย อาหารนะฮะ ยา เพื่อไม่กันติดเชื้อนะ แล้วก็ยาอ่ะ เออ แหลก ผมขอทุบอ่ากองไฟออกนะ ข้าว what <laughs> ได้ข้าวมาซะงั้น ไมโครเวฟ ที่เป็นขนมปัง ไม่มีอะไรเลย ตายนะครับผมคือผมมีดเยอะ มีดเล็กอันเดียวเนาะ คือผมไปก็ตายอ่ะเอ้ยกระบองมีเยอะโอเค ถ้ากระบองมาสองอันนะฮะ ขวดน้ำทาน เอาติดตัวไว้ โอ้โห ไม้เบสบอลแรงกว่าเยอะเลย เดี๋ยวมีเตียงนี่ใช่ปะ ผมจำได้อยู่นี่ไง เอ้ยเพิ่งเห็น เอามานี่ และเอานี่ด้วย อ่าไฟนะ อันนี้คืออะไรไม่รู้ ขอหน่อยแล้วกัน เอาได้ปะเนี่ย นี่ได้สวย คือน่าจะสว่างนะ อุ้ย เอาเรื่องเลย โอเค เช้าอยู่นะครับข้างบนนะ อ่า สวัสดีครับ <laughs> อะไร อ่าเฮือนแหละ ไม่จะมืดนี่หว่า กระดาษนี่ นอนนะครับ มันจะมืดแล้วนะ อ๋อ เสียงไฟช็อต อ่า ข้างใน ฐานนะ เก็บก่อนได้ไหม โอเคได้ ครับ ได้แล้วบ้าง ขอโทษนะ ได้เหล็ก อ่า โคตรแข็งเลย ขอหน่อยนะ แข็งมากเลยนะ ได้ไม้เป็นแผ่นอะ ฮะ ฮะ เสียงปืน มา ไอ้ ฮะ อ่า น่าจะ เอ็ม สิบหก นะ เสียงลั่นๆอย่างงี้ ได้เศษอินกอตมา อุ้ย ของจะเต็มอ่ะ <laughs> ติดไหมเนี่ย มามองไม่เห็น บักมอสเหรอ เออแหละเอา ให้เซฟ โซฟา โอเคครับผม เว้ย จะไหวไหมเนี่ย อะไร อ่าไปครับผมลุย อืม ไก่ไก่พัน เอ้าลงน้ำหมด เนื้อแกะลืมไปว่า มันไก่พัน กัดกัน กัด พัน ไม่ได้เนื้อนะฮะ เอ้ยเจ็บบ้านโอเค ตัดไม้แป๊บนะครับ กระตุกมากนะ ผมไม่ได้ลงมัด มาช่วยเพื่อ หายกระตุกนะ ไม่ได้ลงมาค่อยลงมาใน อี พี สองนะฮะ แต่ว่าสนุกแน่นอนวันนี้ เป็นมอดที่ถอดออกมาจาก พี ซี นะ ถ้าใครเคยดูคลิปของพี่พันธ์ก็ ตาย เกือบตาย ไม่ไง ทุบเขาให้ ทุบเขาให้ โอ้เกือบมาทุกตัวแล้วเนี่ย ไป ทุบเขาให้ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว หมูปีนได้เหรอ ผมเมื่อกี้ผมเห็นเลยไม่ต้องปีน มาละ ต้องกดติดหลัว หมูไม่ปีนได้ อันตรายสัตว์ตัวนี้ ผมจะไปอยู่บ้านหลังขาวนะ เฮ้ย เกือบ <laughs> มีตัวอะไรไหม ดูจากก็น่าจะหนานะฮะ ดูการทะเลทราย อะไรเงี้ย โอเคได้อยู่ครับ กินอะไรครับ ไม่ใช่อาหารเหรอ มันคืออะไร มันเป็นชิ้นส่วนพวก หินต่างๆนะ มันทำอะไรได้ อะไรคือ อาหารใช่ไหมเนี่ย มันจะอาหารนะ อ่าใช่จริงด้วย อ๋อ อิ่ม อ่า อ๋อขุดเข้าไปแล้วนะ <laughs> ขุดเข้าไปแม่งเลยจบ โคตรแข็ง แข็งมาก มีแอร์ด้วย กดออกได้ไหมแอร์ แอร์น่าจะไม่ได้ใช้ ผมก็ทำลายทิ้งแล้วกัน ถ้าเหล็กมาโอเค ตัวเล็กแนวนะใช่ ตู้ <laughs> น่ารักเชียว อ่ะเฮ้ยห้องน้ำ โอเค มีคอมพิวเตอร์ด้วย อ๋อลงรถ โอเค ที่แบบอย่างเงี้ย ผมอูดนะ <laughs> อันตราย เออ เอ่อ ขวานเหรอ ขวานกับพิกแอค อ่า ผมจะสร้างแบบ ไฟตรงนี้กัน เปิด โอเค แหลกอยู่นะฮะ แหลกจริง วันนี้ เออ เดี๋ยวนะ <laughs> สูตรครับมันชอบบักไอ้ทอดเนี่ย โอเค โอเค ผมยึดบ้านนี้ได้นะ เอาจริงๆอะ มาถอดตรงเนี้ย อ่ะเฮ้ยแหลก อืม ยึดได้นะเนี่ย เอาจริงนะครับยึดได้นะ เขาต้องแบบต้องแบบทำความสะอาดบ้านแบบ เยอะอยู่อะ โอเคโอ้ย กระดูกมาให้เอาทำไม กดออกนะโอเค ทำความสะอาดมาครับ เออแหลก โอเคครับผม อ่าแต่ว่าพี่ อี พีนะ อันนี้คือเซฟนะ กดได้ ได้อะไร ปืนไหมมีปืนไหม อะไรเนี่ย ว่าของเต็ม อ่าผมเก็บไว้กล่องนี้ก่อนแล้วกัน ของมันเต็มนะ อ่ะคือแหลก อ่าพวกขยะอะไรเงี้ย เก็บไว้ก่อนนะพวกนี้นะฮะมันเยอะ อืม ผมจะกด เอาออกนะ เอ๊ะ ได้มา อ่า ก็ไม่นี่ แข็งมาก <laughs> กดออกมา โอเค ผมคิดตรงนี้เสร็จ เอาไว้คลิปหน้าครับผม นะฮะ คลิปหน้าผมน่าจะโหลดมอดมาช่วยแล้ว ไม่ไหวนะอย่างเงี้ย ไว้เจอกันนะครับ บ๊ายบาย let's go ครับนะ อ่า ออกตรงไหนวะ